24 ชั่วโมงนะครับผมในการ test บ่อนี้ผ่านเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งมอบวันนี้นะครับผม ก็ความลึกของบ่อนะครับ อยู่ที่ 200 เมตรนะครับผมเป็นบ่อบาดาล6คูณ4แล้วก็ขนาดปั๊มนะครับผม 3 แรงม้า 20 ใบ ก็สำหรับไซต์งานนะครับคอนโดตรงนี้นะครับที่ตอนนี้จำเป็นมากนะครับสำหรับน้ำวันนี้ก็พาทุกท่านมารับชมนะครับผมตอนนี้เราได้ test ระบบเรียบร้อยนะครับ เหลือเทฐานนะครับ ฐานตรงนั้นลูกค้าจะเทเองนะครับผมเพราะว่าต้องปรับเคลียร์สถานที่ตรงนี้นะครับผมอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวบ่อนะครับต้องการต่ำๆก็ตามคำเรียกร้องของทางลูกค้านะครับผม ตอนนี้ก็ติดระบบมิเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับผมตัวนี้เป็นปั๊ม3เฟสนะครับ เป็นตัว 3 แรงม้า 20 ใบนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ในตอนนี้ก็อยู่ที่ 6 คิวกว่าๆนะครับผม ก็เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งาน ก็ขอบคุณนะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับ หรือว่า FC ที่รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับผมผลงานของทีมงานเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นในบ่อต่อไปนะครับ บ่อนี้ก็เตรียมส่งมอบวันนี้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ